สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าถามไทย ว่าใครมีโชคลาภกันบ้างนะครับเนาะ พอไหวก็ เอ่อได้ฟังแล้วก็เสียดายครับเสียดาย <laughs> เสียดายครับเสียดายเพราะว่า ไม่ได้ซื้อครับไปซื้อตัวอื่น ไปชอบชอบเลขหลวงพ่อเอาไม่หมดครับเลขหลวงพ่อเอาไม่หมดนะครับแล้วก็ ใน คลิปก็บอกว่ามี หลวงพ่อไปฝันว่า ฝันเห็นพระราชวงศ์ต่างๆมาหาที่บ้านเลขที่สิบนะครับอันนี้สิบ แล้วก็ไปให้ฆ่าวัว ฆ่าวัวแบ่งกัน ฆ่าฆ่าไปฆ่าอยู่บ้านเลขที่หกสิบห้านะครับ ซึ่งก็ถ้าเอาหัวขึ้นหัวลงก็ถูกเนาะ เออแล้วก็เลขของหลวงพ่อก็มี ห้าสี่หนึ่งครับแต่เสียดายพ่อไหวไม่ได้ลง หนึ่งห้าห้าหนึ่งให้นะครับลงแต่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับแล้วก็เลขที่ ร้อยพระบาทครับร้อยพระบาท ศูนย์ห้าแปดครับศูนย์ห้าแปดซึ่งก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับร้อยพระบาทเราไปเอาอยู่ที่ที่เขาจุดธูปเอาไว้ก่อนนะครับ ไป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 เจอเขาที่เขาจุดธูปนะแล้วก็เอาอ่าซึ่งก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับร้อยพระบาทผิดไปแต้มหนึ่ง แล้วก็ อ่า ก็มีมี รู้สึกว่าจะมีสองคลิปนะครับสองคลิปที่พ่อไหว ลงไปนะใกล้เคียงคือรอยพระบาทกับของหลวงพ่อนี่ถูกนะครับสองตัวแต่ว่าพ่อไหวไม่ลงสองตัวให้แล้วก็หกหกห้าห้าหกนี่พ่อไหวได้ลงหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้นะ คงจะไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงให้นะครับเพียงเพียงแต่พูดผ่านๆไปเฉยว่าไปฆ่าอยู่บ้านเลขที่หกสิบห้านะฮะ แล้วก็ไม่ลงให้นะครับแล้วก็พ่อไหวไม่ได้ไปเยอะครับงวดนี้ไปห้าหกที่นะครับลงไปแค่สี่ห้าคลิป ไม่ได้ไปไม่ได้ไปหลายที่นะครับถ้าถ้า มีใครโชคดีกันบ้างไหมครับนะมีใครโชคดีกันบ้างไหม แล้วก็ ขี่รถวันนี้ก็ขี่ไปขี่มาครับหมาขี่รถเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ครับคนขี่รถเหมือนเดิมครับคนขี่รถเหมือนเดิม <laughs> เก้าห้าแปดสี่นะครับพอไหวก็ไปชอบตั้งแต่ห้าแปดสี่ห้าแปดสี่นั่นนะครับ ไม่รู้ไปชอบอะไรตั้งแต่ตรงนั้นได้เก้าห้าเนี่ยทำไมไม่ชอบมันไม่เอาเอออยู่รถตัวเองแท้ๆนะครับ มันเป็นยังไงไอ้ เลขที่อยู่รถตัวเองแท้ๆนี่ไม่ ไม่ค่อยสนใจนะครับอ่า เออถ้าถ้ามีก็มีวัดป่าหนองแก้วนะครับวัดป่าหนองแก้วที่หนึ่งครับที่พ่อไหวไปทางคลิปบอกว่าพ่อไหวก็ แต่ไม่ได้คงจะไม่ได้ลงเลขอ่า อ่าเก้าห้านะครับคงจะเป็นถ้าลงก็ลงลงเป็นเก้าสามนะครับพ่อไหว แล้วก็อ่าสี่ สี่แปดสี่แปดสี่มั้งครับสี่แปดสี่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดนะครับก็ไปลงเอาสี่แปดสี่เนาะไปเอามือ ไปเอามือแต่ว่า ไอ ตัวเลขเก้าก็ไปบอกอยู่นะไปคุยอยู่ใช่ไหมครับไปคุยอยู่ว่ามันตัวนี้มันเป็นเลขเก้านะแล้วข้างล่างก็เป็นเลขห้าอ่าเมื่อก่อนนี่เอาเก้าศูนย์อ่าแล้วก็ศูนย์ อ่า อะไรอ่ะสาม ศูนย์ห้านะ อ่าแล้วก็ไม่เอาครับไปออกเลขที่ครับเลขที่ อ่าเลขที่ บ้านของ อ่าไม่ใช่เลขที่บ้านวิหารของหลวงปู่นะครับอืมวิหารวิหารหลวงหลวงหลวงพ่อ หลวงพ่อใหญ่นะครับอ่าหนึ่งเก้าห้านะครับหนึ่งเก้าห้าเออใช่นะครับครับวัดป่าหนองแก้วนะครับ อ่าหนึ่งเก้าห้าก็ออกแล้วนะครับตอนนี้อ่า งวดที่แล้วออกไปอะไรอ่ะออกไปสิบเก้างวดนี้ออกเก้าห้าครับอ่าวิหารหลวงปู่ใหญ่วัดป่าหนองแก้วนะครับพ่อไหวก็ลงให้อยู่นะครับวิหารนะฮะวิหารลงให้อยู่ครับลงให้อยู่จำได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ลงเป็นตัวเลขสองตัวนะครับไปไปถ่ายให้ให้ให้ดูเฉยๆว่าเป็นอ่าหมายเลขอ่าอ่า เลขที่วิหารของหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ วิหารหลวงพ่อองค์ใหญ่นะอ่าหนึ่งเก้าห้านะครับหนึ่งเก้าห้าก็เต็มเต็มนะครับเนาะ หนึ่งเก้าห้า แล้วก็ ส่วนตัวเลขที่ไปจับจับเลขใส่ไม่ถูกอีกครับเหมือนเดิม <laughs> จับเลขใส่ไม่ถูกเหมือนเดิมครับ <laughs> เอ๊ะเป็นเป็นอะไรแม้แต่อยู่รถตัวเองก็แท้ก็ยังไม่เอานะครับเลขรถตัวเองแท้เก้าห้านะครับยังไม่เอาเลย <laughs> มันมันไปชอบตัวอื่นมันมันมันจะไม่ได้นะครับมันก็ไปชอบตัวอื่นอ่ะ เอา อ่า มีใครโชคดีบ้างไหมครับใครโชคดีไหมครับ ส่วนพ่อไหวก็ไม่ไม่เล่นเยอะครับงวดนี้ลอตเตอรี่ไปแค่สิบกว่าใบครับสิบกว่าใบ <laughs> สิบกว่าใบนี่ไม่มีใกล้เลยเนาะเออชอบสามแปด อ่ะชอบสามแปดที่เลขไปจุดธูปได้อยู่ที่อ่า อ่าองค์หญิงสองนางครับองค์หญิงสองนาง มันไปเข้ากับเลขรองเท้าพอดีนะครับก็นึกว่ามันจะมาตัวเดิมนะฮะมาตัวเดิมไปจุดธูปได้สามสามแปดนะครับไอ้หนึ่งสามแปดครับหนึ่งสามแปดพอไหวก็เลยไปซื้อสามแปดไว้ซะเยอะเลยนะ ลอตเตอรี่ซื้อไว้สามแปดไว้ตั้งเยอะนะ แล้วก็ไอ้ เจ็ดเก้าที่ขาล่มมันก็ผิดไปสองแต้มนะครับเจ็ดเก้าที่ขาล่มนะครับนะแสดงว่าก็ไม่เข้าครับไม่เข้าเข้าแต่เก้าตัวเดียว <laughs> เข้าแต่เก้าตัวเดียวอ่ามันก็มันก็ไม่ได้นะครับต้องเข้าเก้าตัวเดียว <laughs> อ่า อ่า มีใครโชคดีครับมีใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับนะปีใหม่จะได้มีเงินกินเงินเที่ยวกันครับนะแล้วตามพ่อไหวไปเรื่อยนะครับพ่อไหวจะไปหาเรื่อยคงจะไปหาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านให้เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแต่ว่าพ่อไหวลงลงเลขให้ไม่ไม่ไม่เข้าไม่ถูกเท่านั้นเองครับลง มันเยอะครับพ่อไหวก็ไม่รู้จะลงตัวไหนดีเนาะเออตั้งหนึ่งไอ้สี่ห้าสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งอ่าสลับไปสลับมามันก็เป็นเลขเยอะครับพ่อไหวก็ไปลงแต่เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองสี่สี่สองแล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไอ้หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งอะลงครับแต่หนึ่งห้าห้าหนึ่งไม่ลงนะฮะอ่ะแล้วก็ห้าสี่สี่ห้าก็ลงแต่ไม่ลงแต่หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ